สวัสดีครับมาพบกับผม Ton Chiang Rai นะครับผมวันนี้จะมา แบ่งน้องกระต่ายนะครับผม พันธุ์ไทย ผสมฮอลแลนด์หลบโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผม ตอนนี้มี2ตัวนะผมเป็น เพศผู้นะครับผมเป็นเพศผู้นะครับผม หน้าตานะผมทรงอย่างแบดนะครับผม ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยนะครับผม ตอนนี้น่าจะออกไทยนิดหน่อย ขนฟูๆนะครับผม ตัวนี้จะออกหน้าตา หลบนะครับผมเป็นหลบ มีขนฟูๆด้วยเช่นกัน นะครับผม ก็วันนี้จะมาแบ่งนะครับผมแบ่งครับผมแบ่งไปเลี้ยงกันนะครับผม ราคาเบาๆครับผมเบาๆนะครับผม สอบถามได้นะครับผมบุญมีฟาร์ม แพะแกะและกระต่ายนะครับผม ถามดูได้นะครับผม ทรงน่ารักนะครับผมตัวนี้ ขนฟูๆนะครับผม ตัวนี้น่าจะเหมือนหลบหน่อยนะครับผมตัวนี้น่าจะเหมือนหลบหน่อย ผสมโดยไม่ตั้งใจนะครับผมมันแอบมาหากันเองนะครับผมตอนกลางคืนนะครับผม สว่างมาเช้ามาก็เจออยู่ในเล้าไปแล้วครับผม แอบเข้ามาหากันตอนกลางคืนนะครับผม ทรงอย่างแบดแจ๊ดอย่างบอยครับผม ไทยฮอลแลนด์หลบนะครับผม สนใจติดต่อได้ครับสนใจติดต่อได้นะครับผมบุญมีฟาร์มแพะแกะและกระต่ายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ